ของพรรคการเมืองนะบางคู่นะบางคู่ ก่อนหน้านี้ก็ ไม่ใช่ก่อนหน้านี้ปัจจุบันนี้แหละชูวิทย์กับรังสิมันต์โรมนะ แล้วก็ล่าสุดดูเหมือนจะเป็นนะอาจารย์เจตกับนายวิโรจน์ นะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ไอซ์คู่กรณีกับใครเพราะไอซ์เยอะอะนะไอซ์กับชูวิทย์บ้างไอซ์กับนู่นกับนี่บ้างนะโซเชียลแห่แชร์คลิปวิโรจน์เต้น นะ ถามแบบไหนไร้สาระคือก่อนหน้านี้ ผมก็ไม่ได้ตามข่าวนะแต่ผมก็รู้ว่าอาจารย์เจตเนี่ย ไปรำนะรำดาบใช่ไหม
อืม
ต่อหน้า พระบรมอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากที่จันทบุรีนะครับแล้วก็ดูเหมือนกับนายวิโรจน์ไปวิจารณ์เขามั้งนะไปวิจารณ์อาจารย์เจตนะ
อ่า ใช่
นี่ฮะทำนองว่าอะไรไร้สาระ
อืมอืม
ล่าสุดนะฮะล่าสุดในโลกโซเชียลแห่แชร์คลิปนายวิโรจน์ไปโชว์สเต็ปการเต้นเชิญชวนให้ประชาชนไปเลือกนะฮะ ไปตอนนั้นไปเลือกสกของพรรคก้าวไกล
อืม
นะ ในขณะนั้น แล้วก็ระบุว่าลำดาบอะไรไร้สาระต้องนี่อะไรไร้สาระกว่ากัน
<laughs>
แล้วก็ยังมีฮะการแชร์คลิปของนายวิโรจน์สสพรรคก้าวไกลนะ ตอนนั้น มาเต้นเย้ยเรื่องการตัดงบของหน่วยงานรัฐในสภาผู้แทนระหว่างอภิปรายเรื่องงบประมาณรายจ่ายปี 67 เมื่อ 21 มีนาคมปี 67 รวมถึงการเต้นในสถานที่ต่างๆของวิโรจน์นะ
อืม
หนักไปทางเต้น อันนี้คือมีสาระเลยใช่ไหมวิโรจน์
อืมอืม
อันนี้มีสาระใช่ไหม
อันนี้ในสภาเลย
ในสภาเนี่ยดูเนี่ย คนคนนี้เป็นสสฮะ ที่คุณเจเขาลำดาบบอกโอ้ยนั่นไร้สาระ
อืมอืม
ดูเนี่ยท่านผู้ชมฮะ จะไปว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีการประเมินตัวเอง
อืม
นี่เห็นไหม
แชร์กันเยอะเลยอีกคลิปหนึ่งอะ
อันนี้มีสาระมาก
ที่ตอนสมัครเป็นผู้ว่ากทมอะ
บรรดาด้อมส้มทั้งหลายคุณก็พิจารณาด้วยใจเป็นธรรม พิจารณาด้วยใจเป็นธรรมคุณจะเชียร์พรรคประชาชนคุณก็เชียร์แต่คุณลองดูสิ ว่าคนของพรรคเนี้ยเวลาไปวิจารณ์คนอื่นด้วยประเด็นนี้แล้วตัวเองเนี่ยมีประเด็นนี้หรือไม่ ลองพิจารณาดูนะ
อืม
พิจารณาดูแล้วถ้ายังอยากจะเลือกอ่ะก็ตามใจ
อืมอืม แล้วก็เน้นหนักมากเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญนะฮะในเพจซึ่งต้องพิสูจน์เขาโพสต์คลิป ดีเบตของทางมติชนทีวีนะครับ ทางแพร่งประเทศไทยหัวข้อประชามติรัฐธรรมนูญจุดเปลี่ยนอนาคตก็ได้ดีเบตเกี่ยวกับการเห็นชอบไม่เห็นชอบกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญระหว่างจตุรนต์ฉายแสงแล้วก็อาจารย์เจตนะครับ นี่นะฮะแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่อาจารย์เจตนะครับแคนดิเดตนายกของพรรครักชาติตอบโต้ว่าไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับไหนปราบโกงได้คนมันจะเลวต้องแก้กันที่ความเลวของคนแต่ไม่ใช่รัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือที่มีคนไปตั้งคนไปติดสินบนตุลาการและถูกเอาออกจากนายกนะอันนี้ลองฟังดูฮะ
นี่คืออาจารย์เจตนะครับ
นี่เห็นไหมฮะที่อาจารย์เจตบอกเนี่ยไม่ใช่รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับที่ มีคนตั้งคนไปติดสินบนตุลาการและถูกเอาออกจากนายก ไม่ใช่รัฐธรรมนูญฉบับนี้หรอครับที่มีการยกหูกันจะทำลายชาติบ้านเมืองจนคนเขาว่าขายชาติและถูกเอาออกไป ไม่ใช่รัฐธรรมนูญฉบับนี้หรอครับที่เอาคนที่ถือครองที่ดินผิดกฎหมายก็ถูกเอาออกไป คนที่ล้อเลียนดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต ไม่มีรัฐธรรมนูญไหนฉบับไหนปราบโกงได้แต่มันเป็นเครื่องมือในการทำลายความชั่วร้ายเลวทรามในวงการเมืองได้ นี่นะหลังๆนี่ประเด็น เรื่องของรัฐธรรมนูญนั้นพูดกันหลายเวทีมากนะอาจารย์เจตเข้าไปเยอะนะฮะ ไปร่วมเยอะ
ท่านผู้ชมฮะก็ เมื่อวานนี้มีคดีที่ศาลตัดสินเกี่ยวกับ ผู้สมัครของพรรคการเมืองนะก็คือรองหัวหน้าพรรคกล้าธรรม และก็เป็นผู้สมัครบัญชีรายชื่อพรรคกล้าธรรมอันดับที่18นายเอกราชช่างเหลานะครับ ก็ทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นนะครับเขาได้แจ้งความคืบหน้าการดำเนินคดีเพื่อติดตามทรัพย์สิน กลับคืนสู่ระบบสหกรณ์โดยคณะกรรมการสหกรณ์ ในฐานะผู้แทนนิติบุคคลก็ดำเนินคดีทางกฎหมายอย่างต่อเนื่องมาจนถึงนะครับ วันที่ 15 มกราคม ศาลจังหวัดขอนแก่นตัดสินคดีแพ่ง ระหว่างสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นเป็นโจทก์ฟ้องนายเอกราชช่างเหลาเป็นจำเลยในข้อหาติดตามทรัพย์สินคืนจากการเบิกเงินโดยมิชอบ
สวัสดี FC ช่องกาแฟดำ ชาแนล black coffee news ทุกท่านนะคะจะเห็นว่านะคะก็นายวิโรจน์เนี่ยนะคะทำเป็นปากดีอะเนาะเป็นปากดีคือคนพวกนี้คนพรรคส้มมันไม่เอาพระมหากษัตริย์อยู่แล้วนะอาจารย์เจตก็รำถวายพระเจ้าตากสินเนี่ยนะเขาก็บอกว่าถ้าไม่มีพระเจ้าตากสินเนี่ยจะไม่มีกรุงเทพในวันนี้นะกรุงธนบุรีก็คือกรุงเทพนี่แหละนะเพราะว่าอยุธยานั้นนะโดนพม่าเผา คือ ที่ โดนเสียเมืองครั้งแรกนั่นน่ะพระนเรศวรไปตีคืนได้ใช่ไหมฮะแล้วก็พระนเรศวรก็ประชวรเสียชีวิตที่กลางป่านะครับที่กำลังจะไปตีที่แห่งใหม่ แล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยพม่าก็เลยบุกนะแล้วก็เผาเมืองเผาบ้านเผาเมืองณเวลานั้นเนี่ยพระเจ้าตากเนี่ย พยายามรวบรวมพลนะแล้วก็ไล่มาตีเมืองจันทร์จนกระทั่งพอได้เมืองจันทร์มาก็ตีแล้วก็บอกว่าให้ร่วมกันช่วยกันกู้ชาติก็ได้สร้างเรือนะสร้างเรือเยอะมากใช้เวลา8เดือนเกือบปีเนี่ยนะถึงได้บุกไปที่อยุธยาแล้วก็ตีคืน รบกับพม่าได้นะใช้มาเนี่ยก็บุกเข้าไปตีได้แต่ปรากฏว่าตะลึงต่อภาพข้างหน้าก็คือ กรุงศรีอยุธยาเนี่ย ไฟเผาไหม้ไม่เหลืออะไรเลยก็เลยสั่งให้ทหารเนี่ยช่วยกันรื้อทรัพย์สินนะใต้เจดีย์อะไรต่างๆเนี่ยเอาทองเอาทรัพย์สินต่างๆที่มีค่าเนี่ยไปตั้งเมืองใหม่นะคะเพื่อที่จะเอาเป็นทุน กว่าที่จะเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ได้กรุงธนบุรีตอนนั้นเนี่ยก็ยากลำบากเช่นกันนะก็ได้ให้คนไปขอความช่วยเหลือจากประเทศจีนเขาก็ปฏิเสธมาหลายครั้งหลายหนจนกระทั่งเขายอมรับนะว่าจะต้องเอาดินปืนมาตอนนั้นก็ฝรั่งเศสก็เข้ามา คือเหมือนกับแบบว่าเข้ามาตีขอบๆนะขอบๆที่ติดกับทางเขมรทางตราดทางจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะ คือมันเข้ามาตั้งแต่ยุคนั้นแล้วล่ะ ก็หลายๆอย่างจนกระทั่งมีรัชกาลที่1เนี่ยที่ไป ได้ไปตีเมืองรอบนอกนะแล้วก็พระเจ้าตากสินก็เหมือนกับแบบว่าอยู่กับที่หน้าถ้า เป็นปัจจุบันก็คือจะเป็นโรคชนิดหนึ่งที่แบบว่าสู้รบมากๆนะท่านสู้รบมาเป็น10 กว่าปีอ่ะ คือ ก็เป็นโรคที่ทหารเขาเป็นกันเนาะแอดไม่อยากพูดตรงนี้เพราะว่า ก็เหมือนกับแบบท่านเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าพระอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ เหมือนกับแบบรู้แจ้งอะไรทุกอย่างอย่างเงี้ยนะแต่ข่าวก็ว่าไม่ได้ตายหรอกแบบเหมือนกับแบบว่าได้ เหมือน มีคนหน้าเหมือนมาเหมือนตายแทนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆท่านไปบวชอยู่ที่นครศรีธรรมราชซึ่งก็ไปเจออะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะว่ารัชกาลที่1ก็ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคนบอกว่าพระเจ้าตากเนี่ยอาจจะ เหมือนเสียสติต้องทุบด้วยท่อนจันทร์อะไรเงี้ยก็เป็นแค่เป็นกฎตรงนั้นมากกว่านะแต่ข่าวว่าไม่น่าใช่นะไม่เชิงบ้าขนาดนั้นเนาะคนที่แบบสู้รบเนี่ย ก็จะเป็นกันเยอะนะทหารที่อยู่ในการสู้รบนานๆเนี่ยนะมันจะเป็นโรคนี้แหละนะคือการที่อาจารย์เจตไปไหว้เนี่ยเป็นศิษย์มีครูเนาะเขามีครูทางภาคใต้เขาเรียนเกี่ยวกับตรงนี้โดยตรงเลยนะ แล้วก็มาไหว้โดยที่ เคารพนับถือนะ แล้วก็วิโรจน์เนี่ยไปพูดคือเหมือนกับอะไรไร้สาระอะไรเงี้ยจะพูดได้ยังไงอะนะพูดได้ยังไงอะเพราะว่าตัวมันเองอะถ้าไปเต้นดุกดิกดุกดิกในสภาตั้งแต่พรรคก้าวไกลเลยไอ้ธนาธรตอนนู้นพิธาตอนนู้นนะ แล้วก็มาล่าสุดมาเต้นหาเสียง เต้นอาราบงอาราบิกไร้สาระอาจารย์เจตบอกว่าถ้าจะบอกผมเต้นอะไรอย่างอื่นอะไม่ว่าแต่ถ้าเกิดการลำดาบเนี่ยอย่าพูด เพราะว่า ถ้าไม่มีพระองค์ท่านคุณก็ไม่มีแผ่นดินที่จะอยู่ มีที่มีบ้านได้อยู่สบายจนถึงทุกวันนี้นะ ก็บอกว่าขออยู่อย่างเดียวเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับตัวผมนะมันเกี่ยวกับการที่เราเคารพสักการะพระเจ้าตากสินนะมหาราช นั่นคือทุกคนก็เห็นแล้วนะว่าความแบบ ความกักขระ อัปปีศรีกบาลของไอ้พรรคเหล่านี้นะจริงๆคนพวกนี้อาจจะมีความรู้จริงหรือไม่จริงไม่รู้นะเพราะว่า อย่างธนาธรเนี่ยก็ไปเอาตรงนู้นตรงนี้มาทำแบบสแกมเมอร์นู่นนี่นั่นจะปราบปรามทีมเทาเทาสรุปแล้วไปเอาของคนอื่นมาถ้าคนอื่นจับไม่ได้ก็ไม่ออกมายอมรับนะเขาบอกว่าคนที่มีชื่อตรงนี้ตัวหนังสือนิดเดียวไม่ใช่หรอกค่ะนะจนคนที่เขาทำตรงเขาออกมามันไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไรยงไอ้ก็เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคือยังไงก็ประชาชนตาสว่างเอางี้ดีกว่าตั้งแต่คำที่ว่าทหารมีไว้ทำไมมีรบไปก็ไม่ชนะแล้วก็ตัดงบอะไรต่างๆมันเนี่ยตนภาคเอกชนคนไทยต้องร่วมช่วยกันเนี่ยก็คนเหล่านี้มันไม่เคยได้ช่วยแม้แต่บาทเดียวในมูลนิธิต่างๆไม่มีหรอกค่ะนะถ้าเอาพรรคส้มมาเป็นรัฐบาลเนี่ยประเทศชาติเจ๊งชิบหายได้เลยนะอย่าลืมนะว่าไอ้ธนาธรเนี่ยก็เป็นเด็กของทักษิณพรรคเพื่อไทยจนกระทั่งเติบโตมาทำพรรคก้าวไกลใช่ไหมมีกระทั่งพิธาแล้ว ทุกวันนี้เนี่ยนะชูวิทย์ออกมาเปิดโปงว่าธนาธรเนี่ยเป็นเจ้าของพรรคทั้งหมดเป็นเจ้าของเงินทุนทั้งหมด การที่พิธาหรือเท้งออกมานะตอนนั้นเนี่ย ล่าสุดเท้งออกมาพูดอีกอย่างหนึ่งว่าไม่รวมกับเทาหรืออะไรคนในพรรคพูดแต่ธนาธรบอกว่าถ้าเกิดจำเป็นเราต้องรวมก็รวมได้นั่นคือมันเป็นเจ้าของเงินตามที่ชูวิทย์ ได้ออกมาเปิดโปงทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เรามีความรู้สึกว่าเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าที่เจ้าทางคนโบราณต่างๆเนี่ยเขาไม่ปล่อยปละไว้หรอกนะเรามีความรู้สึกว่า มันพยายามตั้งนะอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็มีบริษัทน่าจะเป็นบริษัทลูกอันนี้ก็ว่าได้นะก็คือมีพรรคก้าวไกลนะแล้วก็ ตั้งแต่ชูสามนิ้วมาแล้วก็มีพรรคประชาชนมีตั้งแต่ธนาธรพิธาแล้วก็มีเท้งเนี่ยสามพรรคเนี่ยยังไงยังไงมันก็อยู่ในเครือข่ายของทักษิณของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วทำไมถึงพูดได้เต็มปากเพราะอะไร ก็ตอนที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยพวกนี้ไม่เคยฝ่ายค้านเขานิ่งเงียบไม่เคยค้านอุ๊งอิ๊งไม่เคยค้านอะไรเลยนะจะเห็นว่าค้านไม่เคยค้านอะไรเลยนะปล่อยแบบสบายๆเลย จะเห็นนะเพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างที่จะไม่เอาพระมหากษัตริย์แต่พรรคทางเสื้อแดงเนี่ยทางเพื่อไทยเนี่ยก็จะบอกว่าฉันเอานะแต่อย่าลืมมาก่อนหน้านี้เสื้อแดงน่ะ จะแบ่งแผ่นดินจะเอาอีสานเป็นอีกส่วนหนึ่งชูธงแดงจะไม่เอาธงชาตินะไอ้คนของคนเสื้อแดงเนี่ยชักธงชาติลงมาเอาสีดำขึ้นไปคุณอย่าลืมนะมันแค่ปกปิดคำพูดแค่นั้นเองนะเพราะอย่าลืมว่า ก็จะมี ช่วงอุ๊งอิ๊งหรือไงเนี่ยก็จะมี เจ้าฟ้าหญิงอุบลที่มันก็ทูลเชิญให้เป็นแบบเหมือนเป็นองค์ก็ขอพระราชทานน้ำสังอะไรประมาณนั้นแหละนะก็เรามีความรู้สึกว่าคนพวกนี้มันไม่จริงใจหรอกมันก็เลยแปลงๆไปนี่แหละเรามีความรู้สึกว่าประเทศชาติมันจะชิบหายเนี่ยนะมันจะเป็นอย่างนี้มันคิดว่า10 ปีกลับมาเนี่ยไม่สายแล้วอย่าลืมถ้าคนเหล่านี้กลับมาเนี่ยมันก็จะรื้อฟื้นได้หรือเปล่าเพราะเด็กสมัยเนี้ยนะเด็กสมัยเนี้ยเขามองเห็นยันแบบอนุบาลอย่างน้อยๆก็รุ่นตั้งแต่มหาลัยปัจจุบันจนยันอนุบาลนะเพราะฉะนั้นเรียกว่าแม่ทัพกุ้งเนี่ย ใกล้จะปลดเกษียณนะเวลานั้นแม่ทัพกุ้งแกล้งเฉยๆก็ได้เหมือนไอ้แม่ทัพภาคที่1คนเก่าอะนะทำเป็นเฉยๆก็ได้ ไอ้นกคุ้มหลีจะมาตีก็ให้ตีกันไปกูก็เฉยๆเพราะเดี๋ยวกูก็จะปลดเกษียณไม่กี่เดือนอะไรแต่ท่านไม่ไงท่านมองเห็นความปลอดภัยของประชาชนท่านรักประชาชนแล้วก็รักทหารที่นั่นท่านสั่งรู้ว่ายังไงล้อมรั้วไอ้ฮุนเซนมันเอาแน่นอนล้อมรั้วเมื่อไหร่กูยิงอะไรเงี้ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นใครถึงรักแม่ทัพกุ้งนะ เพราะอะไรเพราะท่านจะทำโดยที่นิ่งๆเอาหนูเอาหูเอานาตาไปอะไรก็ได้นะโดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรก็ได้จริงไหมแต่ท่านทำท่านสั่งท่านตัดสินใจตรงนั้นเราขออนุญาตรายงานไป ถ้าไม่งั้นเราจะไม่มีสิทธิ์ได้คืนขนาดนี้คุณดูสิมันยึดไปขนาดไหนนะเนิน350ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดยึดได้ธรรมดาเนี่ย คือจ่าเริงกับพลทหารตรงนั้นอ่ะจ่าเริงไม่ได้ตายเพราะว่ามีธงพันอย่างนั้นเนี่ยคือก่อนหน้านั้นคนก็รักทหารเห็นใจทหารอยู่แล้วยิ่งมาเจออย่างนี้มันยิ่งไอ้นี่กันใหญ่นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะอยู่ในใจประชาชนอีกนานแสนนานนะจนกว่าไอ้พวกใหม่ๆจะมาปั่นหัวเด็กรุ่นใหม่ก็เนี่ยจนเด็กอนุบาลเหล่านี้โตขึ้นมาเด็กประถมโตขึ้นมาจนแบบแก่ไปอีกรุ่นนึงอ่ะนะก็น่าจะ 40-50 ปีขึ้นไปนะเพราะฉะนั้นแต่มันทุกวันนี้ก็ยังมีนะฮะยังมีคนที่จะแบบเอาส้มเอาแดงอยู่เนี่ย คือคนเหล่านี้มันมาสร้างความแตกแยกในประเทศไทยสำเร็จแล้วนะสำเร็จมานานแล้วด้วยนะตั้งแต่ยุคเสื้อแดงอ่ะคุณคิดดูแล้วก็มาส้มสามกีบมาอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นประธานาธิบดีกันให้ได้เลย นะขณะที่เนปาลโมเดลกับอิหร่านเนี่ยพยายามจะดึงกษัตริย์เก่าๆที่โดนเนรเทศออกไปเนี่ยให้กลับมาเป็นพระมหากษัตริย์คุณเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าเป็นพระมหากษัตริย์แล้วก็ประชาชนยังนับถืออยู่เนี่ยมันค่อนข้างทำลายได้ยากนะแรงศรัทธาคนไทยยิ่งไม่เหมือนประเทศอื่นเลยนะทุกคนก็อย่าเลือกนะฮะอย่าเลือก เพื่อไทยอย่าเลือกพรรคประชาชนนะทุกคนฉะนั้นในกรุงเทพเนี่ย ต้องเลือกไปเลยนะ ภูมิใจไทยไปเลยถ้าเกิดคุณไปเลือกประชาธิปัตย์ครึ่งภูมิใจไทยครึ่งเนี่ยคุณจะแพ้ประชาชนเพราะเสียงมันจะแตกนะเพราะฉะนั้นต้องภูมิใจไทยไปเลยค่ะต่อให้มันจะ ยังไงก็แล้วแต่ที่แน่ๆเนี่ยสจีเขาทำงานนะเขาทำเป็นแล้วก็ท่านสีหศักดิ์ด้วยเนาะแล้วก็มีกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงอื่นๆคือหลายๆอย่างที่ว่าเกี่ยวกับพลังงานเนี่ยพลังงานนี่ตัวดีเลยนะพลังงานแล้วก็ไม่มีรัฐบาลไหนที่จะพูดถึงพลังงานนะอันนี้ก็ด้วย อยู่ที่ว่าคนของพรรคเหล่านั้นอยู่ในเขตของท่านอันไหนก็ไปดูกันนะ ต่อให้ไม่ดีทั้งหมด แต่ด้านเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆอย่างน้อยๆเนี่ยเขาเอาทหารไงฮะนายกที่เอาทหารนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันที่หน้าสวัสดีค่ะ